รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จิ้งจกทัก สวัสดีครับ
และแน่นอนครับกลับมาพบกับจิ้งจกทักรายการเกมโชว์วาไรตี้ที่จะทักเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องรักเรื่องรวยเรื่องซวยทัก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 ครับ
ครับเรามาเปลี่ยนเรื่องพังนะครับให้ปังกันทุกวันนะครับกับรายการจิ้งจกทักนะครับที่เราจะรวมทุกศาสตร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยตัวเลขโงเ่เฮงและอื่นๆอีกมากมายนะครับมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยครับ
ยิ่งดูยิ่งปังรับรองแน่นอนและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นางเอกล้วนๆนางเอกล้วนๆซึ่งอีกคนนึงเนี่ยจะเชื่อเรื่องดวงหรือไม่ดวงก็ไม่รู้อีกคนอยู่วงการมายาวนานแสนนานขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณแจ็คกี้
เฮ้ยจริงเหรอฮะ โอ้ผมดีใจมากนะ
น้ำตาลคุณเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
พาลูกๆหลานๆมาเล่นเกม
สวัสดีครับ
หมอสวัสดีค่ะ
อยากจะบอกว่านี่เป็นอะไรที่แปลกที่สุด
ทำไมอ่ะพี่มอนอ่ะ
บทจะดังนะก็ดัง นางเล่นละครมากี่เรื่องของช่อง3เนี่ย
อุ้ยนับเป็นเรื่องไม่ไหว
ไม่ไหวเลยลูก
ปีละกันนับเป็นปี
กี่ปีลูก
13 ปี
13 ปีโดนดองไปกี่ปีลูก
13 ปีฮะ
อุ้ยออกมาออนหมดแล้วใช่ว่าไม่ได้
แต่ก่อนที่ละครจะ on air เนี่ยเป็นยังไงลูก
แทบจะไม่ได้ on มา4 ปี 5 ปีได้หนูว่ามีแบบไม่ได้ on อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าถ่ายเสร็จแล้วเหรอลูกเหรอ
แล้วเรื่องที่ไม่ได้ on คือเรื่องที่เป็นนางเอกอะ
โถ
เป็นนางเอกทั้งที
เอ็นดู
ก็ไม่ได้ on
โดน
ไม่ได้ on
ที
ดอง
air บทคนมันจะดังเห็นไหมเล่นตุ๊กตากระบอง
ดังเลย
ดังไปทั่วเลย
ไอ้บอง
งงไหมไอ้บองพาดัง
ฉันเหมือนไหม
ไหนเราหลับตาที่หลับตา
พร้อมแคปนะคะ1 2 3จริงงงทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่
หนูเกิดราศีอะไรลูก
ราศีตุลค่ะ
ราศีตุล
จะยิ่งดังขึ้นไปอีกนะ
อุ้ย
จริงเหรอคะ
นะครับหลังสงกรานต์นี้ไปแล้วเนี่ยมีข่าวดี
โอ้
ดีใจ
นางเดินสายมูสู้ตายนี่เพิ่งกลับจากเชียงใหม่ก็ไปมูมาเต็มที่
คนนี้เหรอฮะสายมู
โอ้
ใช่นี่ก็สายมูเหมือนกัน
จากเมื่อก่อนเชื่อเรื่องมูไหม
ไม่เชื่อเลย
เชื่อความมั่นใจในตัวเองเต็มเหนียว
เชื่อในเรื่องของการที่ฉันเป็นคนดีฉันจะต้องได้งานที่ดีตั้งใจทำงานอะไรอย่างนี้ไม่เคยเชื่อ
เออ
13 ปีผ่านไป
แบบ พอได้ผู้จัดการเป็นสายมูปุ๊บเปิดใจ เปิดใจก่อนพอเปิดใจเสร็จปุ๊บทำทุกอย่างเลยพี่มันไม่มีอะไรเสียหายนี่
ปรากฏมูปุ๊บซื้อบ้านซื้อรถได้ไหมลูก
เออ
โอ้ยใช้คำว่าตอนนั้นซื้อแล้วแต่ยังเป็นหนี้แต่พอมามูปุ๊บอีหนี้ทั้งหมดที่เรามีมันหายวับไปกับตา
เออ
แต่ว่าเห็นบอกมูเนี่ยปกติมูเรื่องอะไรบ้างฮะ
เรื่องงานอย่างเดียวเลยค่ะเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันก็ อย่างก่อนหน้านี้เราจะขอเรื่องงานเพราะส่วนใหญ่ลืมขอเรื่องเงินค่ะหมอช้าง
อ๋องานแน่นเลย
แล้วเหมือนไปเจอพระไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยพระท่านก็รู้ท่านก็เลยเหมือนทักเรามาว่างานนะไม่ต้องขอเยอะนะให้ขอเงิน
เออ
เขาแบบว่างานสบายเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างที่ต้องขอก็คือขอโอกาสหมอช้างเพิ่งรู้
เออจริงเมื่อก่อนนี่ไงฉันเคยไปขอที่ชเวดากองไง
ค่ะ
ตอนนั้นทำงานเหนื่อยเหลือเกินของานอะนะให้มันน้อยๆ
เออ
แต่เงินเยอะๆเหลือรายการเดียวเลยจริงๆลูก น้ำตาลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นน้ำตาลเป็นผู้หญิงยุคใหม่จริงๆ
ค่ะ
แต่นางเชื่อเรื่องร่างทรง เพราะอะไรอ่ะ
เพราะหนูเติบโตมากับร่างทรงค่ะคือญาติคือไม่ใช่คุณย่าโดยตรงนะคะแต่ว่าก็เป็นเหมือนพี่น้องของย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นร่างทรงคือที่หมู่บ้านตาลเนี่ยเขาจะมีแบบศาลเจ้าพ่อ
อืม จังหวัดอะไรลูก
จังหวัดแพร่ค่ะ
มาบ้านหนูอยู่แพร่
ใช่คือต่อให้แบบว่าสมมุติว่าคนเนี้ยรักษาอะไรยังไงไม่หายก็คือต้องไปร่างทรง
ต้องไปถามร่างทรงเนี่ยเหรอลูก
ใช่ค่ะซึ่งแล้ว
หนูก็เห็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
คือ เห็นตั้งแต่เด็กแต่ว่าตอนเด็กๆเขาจะไม่ค่อยให้หนูเข้าไปว่าเขากลัวว่าผีจะกระโดดเข้ามาใส่เราอะไร
อ๋ออ๋อ เออเออเออก็
อืม
อย่างนั้นค่ะ
ความเชื่อเนาะ
หนูดีนะลูกหนูยังกลัวผีแม่นี่ตีกับผี
ใช่
เออเออ
เลยลูก
ไม่ตีกับผีเหรอ
ตีกับผีเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ช่างมันลูก มันสู้แม่ไม่ได้
ตีไหม
มันสู้แม่ไม่ได้หรอกลูก
ของหนูเกิดราศีอะไรลูก
สิงค่ะราศีสิง
อุ้ยราศีเดียวกับพี่
ช่วงที่ดีของราศีสิงห์เนี่ยก็คือช่วงจากหลังจากสงกรานต์ไปเพราะว่าดาวประจำราศีสิงห์เนี่ยคือพระอาทิตย์เรื่องของแสงสว่างนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่พอหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยแต่ในโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เป็นมหาอุดก็คือมีพลังมากสว่างมากซึ่งเป็นดาวประจำตัวของราศีสิงห์มันก็จะส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จความก้าวหน้าหรือว่าโชคจากทางไกลที่ดีครับ
ค่ะ
แต่ความรักของหนูนี่หนูมูยังไงลูกมาถึงได้ความรักที่ดีอย่างนั้น
เหลือเล่าสิลูกแม่อยากรู้
แม่อยากรู้เดี๋ยวแม่ตาต่อไปเพราะแม่เขาอยากจะมูตาม
อืม
ความหวังนางโดนสาปแช่งไง
อืม
อ๋อ
ผู้ชายสาปแช่งให้รูตันจนถึงไม่มีผัวจนถึงทุกวันเนี้ย
มดดำก็พูดไป
จริงๆเมื่อก่อนนางไปหลอกผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่หรอก
ให้รอนางไปหลอกให้ผู้ชายคนหนึ่งรอไอ้แจ็คกี้
พูดเสียหายหมดเลยมดดำตายแล้ว
เสร็จแล้ว นางก็ไม่ยอมแต่งกับเขาผู้ชายก็เลยเสกว่าขอให้นางรูตัน
อืม เอาเรื่องน้องเอาเรื่องน้องก่อนมดดำเอาเรื่องน้องก่อนยังไม่ถึงคิว
ต้องเรียกคุณมดดำเพราะเป็นพิธีกร
อ๋อคุณมดดำโอเคคุณมดดำขา โอ้ยของน้องให้จบปาน
มูยังไงลูกความรัก
หนูไม่รู้ว่ามันเป็นมูยังไงแต่ว่าเหมือนกับว่าเพราะว่าผู้ชายอ่ะไม่เชื่อเรื่องมูเลย
ไม่เชื่อเลย
คือเขาก็จะแบบอุ้ยมันไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าแต่ล่าสุดปางบอกว่าให้หนูถามพี่ก่อนว่าต่อไปนี้จะไหว้อะไร
มีเส้นบางๆอยู่เนาะ เออเออเออ
ปางบอกว่า
เดี๋ยวมารายการนี้เอาหรือกัน
ที่ไปทำมาทั้งหมดอ่ะผิดหมดเลย
คุณละคุณมาทำอะไรก่อนเนี่ย
หนูอยากรู้เรื่องแม่มาก
คุณมาทำอะไรเนี่ย
พาน้องๆมาออกรายการ พาลูกๆหลานๆมาออกรายการ
แม่คนเขาบอกว่าเนี่ยต่อไปเนี้ยให้ถามเรื่องตัวเลขเวลาถูกประกาศกี่วัน
อ้าวเราก็ลงไปสิมดดำ
ฮะ
ลงไปว่าเราถูก เท่าไหร่ก็ลงไปแต่อย่าถามว่าขาดเท่าไหร่
งวดหนึ่งซื้อกี่ใบ
งวดที่แล้วอะได้อยู่ประมาณแสนกว่าบาทขาดไป 20,000 กว่าดูก็แล้วกัน ว่าซื้อเท่าไหร่บางงวดก็ได้
10 งวดเจ๊ได้กี่งวด
อุ้ยได้8นะมดดำ
10 งวดได้8อีก2 งวดแล้วเป็นไงเจ๊
ก็โบไงโบ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆมดดำไม่ได้เสียวอย่างอื่นไม่เสียวตรงนี้ก็ยังดีป่ะ ลูกผัวก็ไม่มีไม่ได้เสียวอะไรเลยมันได้อุ้ยหนูอันนี้มันสูบฉีดนะเว้ย energy มันปื๊ดๆนะ
พวกนี้ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อเหรอ
นางโดนผู้ชายสาปจริง
จริงเหรอหนูอยากรู้เรื่องนี้มาก
ๆเมื่อก่อนตอนเลิกแล้วค่ะปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรอคอยนางมาอยากรอนางแต่งงาน
คอยเขาก็อยากจะแต่งงานนะหมอก็แบบว่าเฮ้ยเราก็กำลังเริ่มมีชื่อเสียงเราแต่งงานเราก็กลัวว่าอุ๊ยฉันก็หมดโอกาสสิเราก็รอโอกาสที่จะมีชื่อเสียงแล้วงานมันก็จะไหลมาเทมาใช่ไหมเราก็บอกคุณรอฉันได้10 ปีฉันก็จะแต่งกับคุณงี้ ก็พูดไปแบบนั้นอ่ะพูดเพื่อตัดปัญหาว่าเขาจะได้ไม่ต้องมาตื้อเราแล้วเขาก็หายไปเลยแล้วเขาก็กลับมาเข้าปีที่11เขาบอกเขามาทวงสัญญาคืน
จะมาขอนางแต่งงาน
จะมาขอแต่งงานแต่ทีนี้มันไม่ใช่แล้วหนูแค่นั้นแหละหนูหูนี่ไหม้หูเปียกเลยนะมันด่าแบบ2 ชั่วโมงอย่าวางนะอย่าวางนะถ้าวางหนูจะขับรถไปบ้านมึงเดี๋ยวนี้ ทำไมอะ สมมติมดดำอยู่ข้างเอาช่วยฟังหน่อย <laughs> ย้อนหูให้เพื่อนช่วยฟังหน่อยประมาณ3 ชั่วโมงกว่าเขาด่า
ประโยคสุดท้ายผู้ชายบอกว่า
ขอแช่งไม่ให้มีความรักที่แท้จริงไม่ว่าชาตินี้และชาติไหนแล้วก็ที่สำคัญขอให้มึงรูตัน
ตั้งแต่ได้รับคำแช่งนั้นมา ทุกวันนี้บริสุทธิ์ลุยไฟได้
ก็ยังตันอยู่เหมือนเดิมเลย ก็ไม่หรอกคืออาจจะเป็นเพราะว่ามดดำอาจจะเป็นเพราะเราลุยงานมากกว่า
บางช่วงไปหาหมอดูเหมือนกันเว้ยให้เปลี่ยนเลขเว้ยหมอดูให้เปลี่ยนเลขอะไร
เลขอะไรฮะ
7117
7117
เลขหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงการอยู่คนเดียว
ว้ายเห็นไหมล่ะอาภาพร
นั่นไง อยู่ไปเรื่อยๆด้วย
เลข7นี่ก็ การทำงานด้วยลำแข้งของตัวเอง
นี่ไง กูไม่เคยอยู่กัน
1771อะไรพวกนี้ก็เป็นเลขที่แบบต้องทำงานหนัก ยืนด้วยลำแข้งดูลำแข้งสิฮะเป็นไงฮะ
ก็ไม่ใช่บอก ก็ชอบพูดเหนื่อยคุยกับอาภาพรดีตอนแรกฉันดีใจ
ยืนด้วยลำแข้งตัวเองนี่ไงขาจะเตะควายตายอยู่แล้วตอนนี้ กูไม่คิดจะเจอคนดีบ้างเลยเหรอชีวิต
มันไม่มีเจ
มันมีบ้างไหมมดดำ
มันไม่มีแพ็กเกจซื้อแม่แถมเมียมันไม่มีอะเจ
ไม่ก็ซื้อหวยเฉียวๆไปงี้ดีกว่า ว่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาแพ็คลิงก์มาเดี๋ยวจะ
ไลน์ไปหา
เอาอะไรมานะฮะ
เอาอะไรมานะ
แพ็คลิงก์
แพ็คลิงก์มันสมัยนะ
รุ่นไหนวะมดดำ
เมื่อกี้นางพูดถึงเรื่องตัวเลข ขอเข้าคำถามที่หนึ่งเลยเลขเบอร์โทรศัพท์คู่ไหนใช้แล้ว ผู้ชายจะเปย์ผู้ชายให้หมดหน้าตักเลยอภพรเอ้ยไม่ใช่11ไม่ใช่17นะอภพร อภพรมีไหมเธอ69เธอมีไหม
69ไม่มี6ก็ไม่มี
76เธอมีไหม
76ไม่มี
มีลูกตาลมีไหม แจ็คกี้มีไหม
ไม่
23 ได้เมื่อพวกหนูไม่มีเบอร์เหล่านี้อยู่ในเลขโทรศัพท์เลย
โอ้
คุณคิดว่าเลขเบอร์โทรศัพท์คู่ไหนใช้แล้วอาจจะทำให้ผู้เปย์เทหมดหน้าตัก ขอเริ่มที่อาวุโสสุดอาภาพรนครสวรรค์ฮะ
ให้เกียรติเนาะ
ให้เกียรติ
69นี่มันเป็นเลขตัวเดียวกันนะ
ฮะ6กับ9เป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ้เลขตัวเดียวกันนะเลข6พอกระดกมาอีกฝั่งก็เป็น9
เวลาฝันเลข69เนี่ยต้องฝันยังไงถึงเล่นเป็นเห็นเป็น69
ฝันเห็นของใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้เป็นช้างเป็นอะไรพวกนี้ฮะเป็น
ช้าง
สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ของใหญ่
งูใหญ่สัตว์ใหญ่อะไรต่างๆนานา2 3นี่เลข2ก็คือเลขคู่เลข3ก็ความรักฉันว่าเลขเนี้ยเลขกลางเนี่ย
2 3
ใช่
แจ็คกี้ไอ้นี่เชื่อเรื่องตัวเลขอยู่แล้วเพราะหลังลายมันก็เปลี่ยนมันอยู่เรื่อยอ่ะ
แต่เขาบอกเลขมาแล้วหนูก็ใส่เลยไม่มีวิจารณญาณอะไรทั้งนั้น
หนูใช้วิจารณญาณที่หนูคิดวิจารณญาณแล้วหนูจะเลือก7 6 2 3หรือ69ลูก
ไม่รู้เลยทำยังไงดีอ่ะ
คำตอบคือ
69ค่ะ
เย้
ฉันชอบนางฉันชอบนาง
ไอ้นี่จะเอาใครเปย์อะ
มันก็ต้องคนนี้แล้วล่ะแม่ มันจะไป
<laughs>
ดูดิแล้วคนนี้มันเปย์ไหมล่ะ
ใครอะ บ้างตามโอกาสกรุบ
เออกรุบกรุบนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นหนูชอบเลข
เลข2ค่ะ23
2 3คำตอบ คือ
สำหรับตัวเลขนะที่ทำให้ ผู้ชายเปย์หมดหน้าตักเลยนะครับนั่นก็คือเลข69นั่นเองครับ23นี่เป็นเรื่องของการมีชู้ฮะ
เอาแล้วโทรเลย
ทำไมอะหมอทำไม
จริงๆจริงๆเลข9เนี่ยมันก็เป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งนะครับสำหรับที่คนไทยหลายๆคนก็ชอบนะก็เป็นคำพ้องเสียงในเรื่องของความก้าวหน้าด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เลข6ก็จะเป็นเลขที่ตัวแทนของวีนัสนะเป็นดาวศุกร์
ว้า
เป็นดวงดาวแห่งความรักอันเนี้ยพอ6กับ9มันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยจะ69หรือว่า96เนี่ยมันก็หมายถึงการมีความรัก9เนี่ยหมายถึงเรื่องโชคลาภได้ด้วย
อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้เหรอคะ
แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ในตำแหน่ง4ตัวท้ายจะดี
อื
นะครับก็จะเหมือนกับเป็นความรักที่แบบมีคนรักคนหลงคนที่พร้อมจะเปย์ให้กับเรานั่นเองนะครับ
ม อืมอ๋อ
เอาละ คนที่ถูกคือแจ็คกี้ ไอ้แจ็คกี้แน่เลยอะ ไอ้เจ๊เหรอ
หืม
ไอ้ตาบ้า ไม่เคยคิดว่าจะเป็นมันเลยจริงๆเหรอ
น้ำตาลบ้ากว่านะ
น้ำตาลไปเสียเงินที่ไหนเป็นแสนลูก
เขาแนะนำมามันเป็นเลข มังกรแม่
อื
789
ใช
ม
่
ไม่รู้หรอกว่าดาราคนอื่นก็ได้ฟรี
มดดำมันมีเป็นฟาร์มเลยมังกรนะมีเป็นฟาร์มมังกรเลย
เขาบอกว่าเป็นเบอร์ ขนาดนั้นเฉยๆแล้วเขาก็มาให้หนูอีกเบอร์เขาบอกว่ามังกรหนูจะได้ซอฟต์นีขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ยเอ็นดู
นี่
สรุปคือซื้อทั้งหมด 2 เบอร์จ้ะ
หรอ
ต้องบอกว่าเวลาเราเลือกเบอร์โดยเฉพาะเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลทั้งหลายเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีราคาที่สูงเสมอไปเพราะว่ามันก็ต้องเลือกสิ่งที่มันตรงกับตัวเราบางทีบางเลขเขาบอกว่าเลขนี้ดีแต่ว่ามันอาจจะดีสำหรับบางคนก็ได้อย่างพี่ฮายเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่อง69อะไรที่เราพูดเมื่อกี้แล้วไอ้เลขที่เราบอกว่าดีอย่างนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับเขาแล้ว
ไม่เหมาะกับคนคนนั้น
แต่จริงๆนะ
ใช่
นางอ่ะช่วงโควิดที่ผ่านมานางเครียดเพราะนางไม่มีงานเพราะนางทำงานทั้งตลอดมาหลายปี
ใช่
นางไปซื้อปลานิลไปตากไว้ตรงแอร์
อ๋อ
ทำไปทำมามากกว่านางทำงานทั้งปี
โอ้โห
รายได้อะ
สร้างบ้านเสร็จอะ
แล้วสร้างบ้านเสร็จเพราะปลานิลตากแดงอะ
อร่อยมาก
อร่อยมากถ้าใครสนใจเข้าไปในไลน์แอดได้นะคะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
มีแอดข้างหน้านะคะ HIARPA88 อย่าตัดทิ้งนะ
ช่วงนี้ราศีไหนก่อนสงกรานต์มีโอกาสจะแบบอยู่ดีๆรวยอยู่ดีๆดังอยู่ดีๆสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่าง
ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภนะครับในช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับราศีที่ปังเรื่องโชคลาภสุดก็คือผู้ที่เกิดราศีเมถุนนั่นเอง นะครับเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวโชคลาภการเงินเนี่ยแข็งแรงมากนะคือโชคเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะเป็นการถูกรางวัลอย่างเดียวนะครับก็คือสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้แล้วก็ได้ขึ้นมาคืองานก็ได้ลูกค้าก็ได้ความรักก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเมถุนที่เป็นราศีที่มาแรงในช่วงสงกรานต์นี้ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาทักกันต่อกับจิ้งจกทักครับ
แจ็คกี้ฮะ
ประกาศหาผัวทั้งวันดูกระเป๋าเงินมึงหน่อย
เอ็นดูนาง
แจ็คกี้
ก็ต้องเลือกเพราะความรักป่ะต่อไปนี้หนูจะเลือกฮวงจุ้ยแล้วค่ะความรักมันกินไม่ได้
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอีดอกใครเอามาใส่
นวดผู้ชายว่ะ10 จุ๊บฟรีหนึ่งกลับบ้านว่ะหาย
จิ้งจกทัก